ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดไลค์หรือยอดหัวใจในคลิปวิดีโอของ TikTok กันค่ะ วิธีการเข้าเว็บไซต์นะคะ ก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้กันได้เลยค่ะ แล้วก็คลิกเข้าสู่เว็บไซต์ตรงนี้เลย เมื่อเข้ามาสู่เว็บไซต์ เค เอ็ม โซเชียล กันแล้วนะคะสำหรับใครที่เป็นสมาชิกอยู่แล้วค่ะ ก็สามารถคลิกเข้าสู่เว็บไซต์ด้านล่างตรงนี้กันไปได้เลยนะคะ และใครค่ะที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกเนาะก็สามารถคลิกข้างบนตรงนี้ค่ะเข้าไปสมัครสมาชิกกันก่อนนะคะ การสมัครสมาชิกก็ง่ายมากๆเลย ให้กรอกข้อมูลตามนี้กันได้เลยค่ะ ชื่อผู้ใช้ อีเมล รหัสผ่าน แล้วก็อย่าลืมติ๊กตรงนี้ที่ฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยนะคะ หรือสมัครผ่าน Gmail ก็สามารถคลิกข้างล่างตรงนี้ค่ะ แล้วก็สมัครผ่าน Gmail ไปได้เลยนะ เนื่องจากเราเป็นสมาชิกอยู่แล้ว เราก็จะขออนุญาตกลับออกไปค่ะ แล้วก็คลิกเข้าสู่เว็บไซต์ตรงนี้เลย เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ และนี่ก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ค่ะ เราก็จะเลือกแพลตฟอร์มข้างบนตรงนี้กันก่อนนะคะ วันนี้ก็จะอยู่กับ TikTok ค่ะ แล้วก็มาเลือกหมวดหมู่ตรงนี้ค่ะ เอาวันนี้เราก็จะเลื่อนลงมา แล้วก็เลือกเป็นถูกใจ เอ่อ หรือเพิ่มหัวใจอันนี้นะคะ แล้วก็บริการตรงนี้ค่ะ ก็สามารถเลือกเป็นบริการอะไรก็ได้นะคะ ที่เราต้องการได้เลยนะ ก็ลองอ่านดูนะคะ ความเร็วกับเรทราคาก็จะแตกต่างกันออกไปค่ะ ก็จะมีแบบรับประกันแล้วก็ไม่รับประกันด้วยเนาะ หรือว่าจะเลือกตามเราเป็นอันแรกตรงนี้ก็ได้นะคะแล้วก็ลิงก์ตรงนี้ค่ะ เราก็จะไปที่หน้า TikTok ของเรา เปิดคลิปวิดีโอของเราขึ้นมาเลยค่ะ กดที่แชร์คลิปวิดีโอตรงนี้นะคะ Copy ลิงก์มาเลยนะ นำมาใส่แท็บเลยนะคะ แล้วก็ใส่จำนวน วันนี้ก็จะเพิ่ม อ่ะ หนึ่งพัน ไลค์เนาะ ข้างล่างก็จะเป็นเวลาค่ะ แล้วก็เป็นค่าบริการทั้งหมดนะคะ แล้วกดสั่งซื้อด้านล่างตรงนี้เลย เมื่อขึ้นแถบสีเขียวแบบนี้ค่ะ ก็แสดงว่าเราทำการสั่งซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะคะ และสำหรับบริการอื่นเพิ่มเติม หรือว่าจำนวนเงินไม่พอเนาะสำหรับผู้ที่เข้ามาใช้บริการกันใหม่นะคะ ก็สามารถเติมเงินได้ตามขั้นตอนนี้เลยนะ มาที่เมนูเติมเงินตรงนี้ค่ะ ช่องทางการเติมเงินนะคะ ก็จะมีทั้งหมด สาม ช่องทางตรงนี้ด้วยกันค่ะ ช่องทางแรกก็จะเป็นการสแกน คิว อาร์ Code ทุกธนาคารนะคะ รับโบนัส ห้าเปอร์เซ็นต์ มาเติม ห้าร้อย บาทขึ้นไปด้วยนะ แล้วก็มาใส่จำนวนเงินด้านล่างตรงนี้นะคะ แล้วกดเติมเงินตรงนี้เลย ก็สามารถสแกนจ่ายตรงนี้ไปได้เลยนะ หรือว่าจะบันทึกรูปไปแล้วก็สแกนจ่ายกันก็ได้นะคะ ช่องทางต่อไปค่ะ ก็จะเป็น True Money Wallet ค่ะ เราก็มาใส่จำนวนเงินด้านล่างตรงนี้เหมือนเดิมเลยเนาะ แล้วก็ข้างล่างตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นค่าธรรมเนียม แล้วก็ยอดรวมทั้งหมดนะ แล้วกดเติมเงินตรงนี้นะคะ ช่องทางสุดท้ายค่ะ ก็จะเป็นคริปโต เป็นการโอนเงินผ่านต่างประเทศเนาะ เราก็สามารถอ่านคำแนะนำด้านล่างตรงนี้นะ แล้วก็ดำเนินการตามกันไปได้เลยนะคะ ส่วนขวามือตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นประวัติการเติมเงินของเราทั้งหมดนั่นเองนะคะ ไปดูเมนูต่อไปค่ะ ไปดูประวัติการสั่งซื้อกันค่ะ เลขข้างบนตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นเลขรหัสออเดอร์ของเรานะคะ แล้วก็เป็นออเดอร์ของเราทั้งหมดค่ะ ที่เราทำการสั่งซื้อกันไปเนาะ ส่วนข้างล่างตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นสถานะของแต่ละออเดอร์ค่ะ ออเดอร์ของเรานะคะที่ทำการสั่งซื้อกันไปเมื่อสักครู่นี้เนาะ ก็กำลังดำเนินการอยู่นะคะ สำหรับใครค่ะที่เข้ามาใช้งานก็อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับออเดอร์ที่ล่าช้าหรือยังไงเนาะ ก็สามารถติดต่อแอดมินได้ตรงนี้เลยค่ะ เราก็จะมาเลือกหมวดหมู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็แจ้งปัญหาอะไรค่ะ ใส่เลขรหัสออเดอร์ข้างบนเมื่อกี้ลงไป แล้วก็ใส่ข้อความเนาะ หรือต้องการใส่รูปภาพนะคะ ก็สามารถที่แตกไฟล์ตรงนี้ค่ะ แล้วก็นำรูปภาพเข้ามาได้เลยนะ แล้วกดส่งตัวตรงนี้นะคะ หรือจะติดต่อผ่านไลน์ก็สามารถคลิกข้างบนตรงนี้ค่ะ แล้วก็ติดต่อผ่านไลน์กันไปได้เลยนะ หรือว่าจะพิมพ์คำว่า แอท เค เอ็ม โซเชียล ก็ได้นะคะ เมนูต่อไปก็จะเป็นการแนะนำเพื่อนค่ะ เราก็สามารถคลิกคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะคะ แล้วก็ส่งไปให้เพื่อนของเราไปได้เลยนะ หากเพื่อนของเราสนใจค่ะ เราก็ได้คลิกเข้ามาใช้บริการนะคะ เราก็จะรับอัตราคอมมิชชั่นอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ กันด้วยนะคะ และในตอนนี้เนาะก็มีเมนูซีรีส์หนังจีนนะคะ มาใหม่เลยนะ สำหรับใครค่ะที่เข้ามาใช้งานเว็บไซต์นะคะ ครบ ห้าร้อย บาทกันแล้วเนาะ ก็จะรับการดูซีรีส์หนังจีนตรงนี้ค่ะ ฟรีๆไปเลยนะคะ มากกว่า สี่ร้อย กว่าเรื่องกันเลยนะ ก็จะมีการอัปเดตให้เราในทุกๆเดือนกันด้วยนะคะ ค่ะ เราก็จะกลับไปดูที่ TikTok ของเรากันนะ ไปดูยอดไลค์คลิปวิดีโอของเรากันเนาะ คลิปวิดีโอวันนี้นะคะ ยอดไลค์อยู่ที่ แปดสิบ ไลค์นะคะ อยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวเราก็จะขออนุญาตอารีหน้าจอกันก่อนนะคะ ก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะคะ ยอดไลค์ของเราค่ะ จากเดิมมีแค่ แปดสิบ ไลค์เองนะคะ แต่ตอนนี้ก็ขึ้นมาเป็น หนึ่งพันสองร้อยหกสิบห้า ไลค์กันเลยนะ ใช้เวลาแค่แป๊บเดียวค่ะ ไม่ต้องรออะไรกันเยอะเลยนะคะ สั่งซื้อไปเมื่อกี้ไม่ถึงสั่ง เอ่อ ไม่ถึง สองถึงสาม นาทีเลยเนาะ เขาก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะคะ ก็เป็นบริการที่ดีแล้วก็รวดเร็วมากๆเลยเนาะ หากยอดขึ้นเกินไปนิดนึงก็ไม่ต้องตกใจไปนะ ทางเว็บไซต์ก็ใจดีค่ะ ก็ชอบแถมยอดให้เราอยู่เรื่อยๆเลยนะคะ ก็ต้องลองเข้ามาใช้บริการกันดูนะ และทั้งหมดนี้นะคะ ก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ เค เอ็ม Social ค่ะ เป็นเว็บไซต์ที่ดีมากๆเลยเนาะ ก็ลองเข้ามาใช้ค่ะ ลองเข้ามาศึกษากันดูได้นะคะ สำหรับวันนี้ใครสนใจค่ะ เราก็ได้แปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างคลิปแล้วเนาะ ก็สามารถคลิกเข้ามาใช้บริการกันได้เลยนะ หากวันนี้ผิดประการใดไปนะคะ ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ